สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการผ่าน stage ใหม่นะครับ stage ศูนย์บัญชาการใหญ่นะครับ ด่านที่ 292 นะครับ ก็ ตอนนี้เลเวลผมเป็น master level 89 นะครับ การอัปเกรดนะครับ ก็ผมเลือกอัปเกรดแร่นะครับแร่แล้วก็อัตราการผลิตแร่ตอนนี้เลเวล88 อยู่นะครับ ส่วน Ranger ที่ใช้นะครับ ทีม A นะครับ จัดเป็นสายที่มีสกิลโล่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็สายเพิ่มพลังความเร็วในการเคลื่อนไหวให้เพื่อน 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ splash 1ตัวผมเลือกใช้ซิลเวอร์เลออนนะครับ ส่วนทีม B นะครับ จัดหนักครับ ทีมที่เป็นสไตล์เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน 3 ตัว แล้วก็เพิ่มสกิลโล่เข้าไป 1 ตัวนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีตัว ที่เป็นหมาป่าตัวเบียโก้ครับ ก็มาจัดทีมนี้ได้นะครับ เพราะว่า สามารถลดพลังโจมตีให้กับ มันลดพลังโจมตีให้กับ monster นะครับ ก็มาดูกันครับ 292 นะครับ ด่านบอส ให้เพื่อนซื้อครับ นะครับ เปิดเกมมานะครับ ก็คือใช้ไอเทมน้ำแข็งลงไปเลยนะครับ น้ำแข็งล็อกเลยครับเนี่ย นะครับ ล็อกไม่ให้มันออกมาจากด่านนะครับ เอาเพื่อนลงนะครับ ปล่อยทีม B ที่เป็นสกิลเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ในระหว่างนั้นก็อัพได้โอโชคดีครับ เพื่อนซื้อมามีตัวนี้มาด้วยเทพีอาบน้ำนะครับ จังหวะที่น้ำแข็งหมดให้กดโล่ทันทีเมื่อกี้ผมกดช้าไปนิดนึงนะครับก็ถือว่ากองหน้าผมตายไปหลายตัวครับแต่ไม่เป็นไรครับโอเคพอถึงเลเวล8แล้วนะครับ แล้วก็จังหวะที่ตัวไอเทมอมตะจะหมดเนี่ย ให้เรารอกดพายุพัดนะครับ พายุพัดไปนะครับ พัดแล้วก็ลูกไฟลงนะครับ พายุพัดนะครับ ลูกไฟลงนะครับ โทมัสมาพอดี ครับโอ้โหนี่ครับ เพื่อนที่ซื้อมามีตัวเทพีอ่างอาบน้ำพอดีนะครับจำเลยครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเทพีอ่างอาบน้ำก็จัดไว้ทีม B ได้นะครับ แต่ต้องดูให้ดีนะครับ ต้องกองหน้าที่เป็นโล่เราเยอะนะครับ ค่อยปล่อยมาทีม B ที่เป็นสายสนับสนุนนะครับ ผมปล่อยตัวมุมซุปเปอร์บอร์ดมาแล้วนะครับ เพื่อมาเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนะครับ นี่ครับ โอ้แสดงว่าตัวเทพีอ่างอาบน้ำมีประโยชน์มากเลยนะครับ สำหรับการวิ่งผ่านด่านนะครับ เพราะว่าสกิลโล่นางฟ้าครับเป็นตัวทอง จะมีเรนเจอร์ตัวที่วิ่งผ่านในจังหวะที่กดสกิลติดมาด้วยนะครับ แล้วก็กองหลังที่เป็นซิลเวอร์ไลออนนะครับ ก็มี สกิลโล่เพชรทองขึ้นมานะครับ ตัวนั้นเจอคนตามมาไม่โดนครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่โดน โดนครับแต่ไม่ตายนะครับ ก็ปล่อยเรื่อยๆนะครับปล่อยมั่วนะครับ ไม่ใช่มั่วครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับตัวไหนขึ้นมาก็ปล่อยตัวไหนขึ้นมาก็ปล่อยนะครับ ก็พอดีผมใช้โปรแกรมอัดหน้าจอนะครับเล่นผ่านโทรศัพท์นะครับมันก็เลยจะมีเสียงตัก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 อาจจะทำให้เกิดความรำคาญได้นะครับ ผมก็โล่ผมเยอะแล้วผมก็เปลี่ยนมาทีม B นะครับ ปล่อยสายเพิ่มพลังโจมตีไปนะครับ ทำไมผมเอาตัวเกลนมาด้วยนะครับเนี่ยครับสังเกตที่เป็นเหมือนรูป เป็นเหมือนรูปรองเท้าแล้วก็มีปีกครับเนี่ย มันจะดึงแบบจะดึงเข้ามาสตันไว้ปึ๊บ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 นะครับปึ๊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 บนะครับ <laughs> ให้เคลื่อนที่ไวนะครับ นี่ครับ นะครับ เทคนิคคือทีม A นะครับต้องเน้นสกิลโล่นะครับส่วนทีม B ใครมีตัวสายสนับสนุนสายอะไรจัดหนักไปเลยครับ โอเคผ่านแล้วครับ292ครับ ลองสุ่มดูครับว่าจะได้ตัวไหน โอ้โหไปนรก <laughs> นรกครับ